สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดวงชีวา เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยตัวเลขดวงดาวนะคะ และคลิปนี้นะคะคือคลิปของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ หรือใครที่มีดาวอาทิตย์ดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีมีนคุณก็จะมีลักษณะนิสัยรากลึกลึกมากๆนะคะ เป็นชาวมีนนะคะ อย่างที่อาจารย์วาบอกไปในหลายๆคลิปนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจก็อีกนิดหนึ่งสั้นๆนั่นแหละ ลัคนานะคะ คือการที่เราเรียนรู้พัฒนาที่จะต้องเป็นไปตามลัคนานะคะ ราศีนะคะ ดาวที่สถิตอยู่ในราศีมีน คือคุณก็จะเป็นคนราศีมีน ราศีคือรากลึก คือสิ่งที่คุณเนี่ยไม่ต้องเรียนรู้ ที่จะเป็นนะคะ มันคือสิ่งที่คุณเป็นตั้งแต่แรก ตั้งแต่เกิดนะคะ ราศีคือรากลึกนิสัยของคุณคือจะเป็นคนแบบนี้ ส่วนดาวจันทร์สถิตอยู่ในราศีมีนนะคะ ก็คือนิสัยแบบรากลึกแบบลึกๆลงไปอีกนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะนิสัยที่อยู่ภายในบ้านของคุณจะเป็นแบบนี้ หรือเป็นนิสัยที่แบบจะต้องแบบเฉพาะคนที่แบบสนิทมากๆเท่านั้นจริงๆถึงจะรู้นิสัยนี้ของคุณ หรืออาจจะมีแค่ตัวคุณคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าคุณมีลักษณะนิสัยแบบนี้นั่นเองนะคะเอาเป็นว่าสำหรับชาวมีนนะคะ มีนเนี่ยเป็น ราศีที่ปกครองโดยดาวพฤหัสบดี หรือว่าเรียกว่ามีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวนะคะ และเป็นราศีสุดท้ายของจักรราศีราศีจักรนั่นเองนะคะ เป็นภพที่ 12 เป็นภพวินาศนะคะ ทีนี้ ซึ่งคำว่าวินาศเนี่ย หรือ ราศีสุดท้ายนะคะของราศีจักรเนี่ยมัน คือหมายถึง ความว่างเปล่านะคะ การไม่มีอะไรแล้ว การหลุดพ้น นะคะ ดังนั้นเนี่ยชาวมีนนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ เกิดมาแล้วเนี่ย คุณจะมี เซนส์มีจิตวิญญาณ มีลางสังหรณ์ หรือว่าเป็นคนที่แบบ มีเซนส์ในการใช้ชีวิตนะคะ ได้แบบดีมากๆ คือใช้เซนส์ได้ดี ถ้าคุณเชื่อเซนส์ของคุณเชื่อแบบเสียงอะไรบางอย่างที่มันมาจากข้างในภายในเนี่ยนะคะ มันก็จะเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ เขาเรียกว่าใช้ได้ มันแม่นยำอะ หรือคุณพูดอะไรแล้วเนี่ยมันจะเป็นจริง หรือว่ามันจะเกิดขึ้นจริง นะคะ แล้วก็หมายถึงอะไร อย่างที่บอกชาวมีนนะคะ มีโอกาสที่จะหลุดพ้น ได้มากกว่าคนราศีอื่นๆใน 12 ราศีนะคะ เหมือนแบบ ตั้งแต่เด็กแล้วอะ คือเหมือนคุณรู้ว่าแบบโอเค สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คือความว่างเปล่า มันไม่มีอะไรเลย สุดท้ายเราก็ต้องละทุกสิ่งทุกอย่างไป นะคะ มันไม่มีอะไรเป็นของจริง ไม่มีอะไรจริงแท้นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันคือภพสุดท้ายแล้วที่มันจะต้อง เขาเรียกว่าอะไร หลุดพ้นนะคะ ดังนั้นชาวมีนเนี่ยจึงเป็นราศีที่ หลุดพ้นได้ง่ายนั่นแหละนะคะ หรือว่ามีความเข้าใจในเรื่องของศาสนาเซนส์จิตวิญญาณสิ่งลี้ลับนั่นแหละได้มากกว่าราศีอื่นๆ แล้วก็มีนเนี่ย ถูกปกครองด้วย ดาวเนปจูนด้วยนะคะในราศีมีนนะคะ ถ้าในมุมข้อเสียมันหมายถึงการที่คุณอาจจะชอบแบบเพ้อฝัน ฝันกลางวันจินตนาการ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเส้นกั้นบางๆ ระหว่างเซนส์จริงๆ หรือมโนไปเอง อันเนี้ยก็ต้องคิดดีนะว่า เซนส์เสียงจากภายในหรือแบบความเอ๊ะอะไรบางอย่าง หรือแบบคุณฝันกลางวันคุณมโนไปเอง อันนี้ต้องแยกแยะให้ออกได้ด้วยนะชาวมีนนะคะ เนปจูนเนี่ยมันก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะความ เบลอๆนะคะ ความที่แบบมองเห็นไม่ชัดเจนนะคะ บางทีคุณก็จะมึนๆอึนๆ หรือว่า มันหมายถึงเขาเรียกว่าอะไรอะชาวมีนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ รับรู้รับความรู้สึกหรือว่ารับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเข้ามาในตัวเองเยอะมากเกินไปนะคะ หรือว่าอุปสรรคปัญหาอะไรเนี่ยถ้ามันหนักเกินไปนะคะ ชาวมีนเนี่ยบางคนนะคะ ก็จะหาทางออกนะคะ ด้วยการแบบไปเสพติดอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นสารเสพติดหรืออะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยเกิดความ ติดแล้วก็อาจจะนั่นแหละทำให้แบบมีปัญหาในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ดังนั้นเนี่ยชาวมีนเนี่ย เป็นราศีที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่อาจจะหลงไปใช้ในเรื่องของสารเสพติดบางอย่างนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณแก้ปัญหานะคะ เจอปัญหาเจอความเครียดหนักๆอะไรมา ถ้าคุณแก้ปัญหาด้วยการนั่งสมาธิแผ่เมตตาฟังธรรมะนะคะ อันนี้ก็คือจะดีมาก คุณก็จะหลุดพ้นได้ดีขึ้นเร็วขึ้น ก็คือจะถูกต้องมากๆสำหรับชาวมีนนะคะ หรือก็ถ้าแบบอันนี้หน่อยยังแบบทางโลกอยู่ก็อาจจะแบบแก้ปัญหาด้วยการ ฟังเพลงนะคะ หรือว่าสร้างสรรค์ผลงานศิลปะการวาดภาพดนตรีการร้องเพลงอะไรก็ว่ากันไป ถ้าแบบเนี้ย มันจะดีมากๆสำหรับชาวมีนนะคะ เพราะว่าชาวมีนเนี่ย เป็นเรื่องของศิลปะพรสวรรค์ ในทางด้านของศิลปะไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การเขียนเพลงแต่งเพลงเขียนนิยายแต่งนิยาย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะโดดเด่นในทางนี้นะคะคุณก็ให้เอาไประบายกับ ด้านเนี้ยจะดีกว่า โอเคไหมดีกว่าการที่คุณจะไปหลงใช้สารเสพติดเนาะทีนี้นะคะสำหรับชาวมีนนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนนะคะ ราศีมีนเนี่ยพฤหัสก็หมายถึง ความดีงามใช่ไหมศาสนาปรัชญาความโชคดีคุณธรรมความยุติธรรมความดีงาม นะคะดาวพฤหัสคือความโชคดีใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็จะเป็นคนที่เหมือนก็เกิดมาเนี่ยพร้อมกับมีความโชคดีอะไรบางอย่างในตัวเองแล้วคุณก็รู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความโชคดีแล้วก็หมายถึงความใจดีด้วยความรู้ด้วยใช่ไหมพฤหัสคือความใจดีคือคนใจดีมองโลกในแง่ดีทัศนคติแบบบวกบวกบวกดีมากนะคะ แล้วก็เป็นคนใจดีมากๆบวกกับมีนที่ต้องปล่อยวางที่ต้องสละแล้วทุกอย่างใช่ไหม ชาวมีนเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าเป็นราศีที่ใจดีที่สุดในบรรดา 12 ลัคนาราศีเป็นคนที่ เรียกว่าเป็นผู้ให้นะคะกล้าที่จะสละอะไรได้เยอะมากกว่าคนอื่น แบ่งปันได้มากกว่าคนอื่นนะคะ แล้วก็ใจดีมากๆนะคะจนเขาบอกว่าเขานักโหราศาสตร์หลายๆคนเนี่ยก็จะเป็นห่วงชาวมีนว่าอาจจะเป็นราศีที่ถูกหลอกง่ายมากที่สุดด้วยนะคะ ใจดีที่สุดและถูกหลอกง่ายมากที่สุดนะคะก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะคะพยายามตั้งสติหรือไม่ก็ต้องมีคนรอบข้างที่เป็นคนดีๆไว้ใจได้นะคะ ช่วยเตือนคุณนะไม่งั้นคุณก็อาจจะถูกมิจฉาชีพตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพอยู่บ่อยๆหรือว่านั่นแหละก็คือ ถูกหลอกอยู่บ่อยๆนะคะ ด้วยความใจดีหรือว่ามองโลกในแง่ดีมากเกินไปของคุณนั่นเองเนาะ แล้วก็ สำหรับชาวมีนนะคะก็เป็นชาวราศี ธาตุน้ำปลายธาตุก็อย่างที่บอกว่าราศีธาตุน้ำส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกการรับรู้ใช่ไหม แล้วก็ ก็อย่างที่บอกอะพอเรารับอะไรจากคนอื่นมาเยอะนะคะมันก็เหมือนหนักมันต้องมีที่ระบายออกไปอะไรเงี้ยบางทีคุณก็แบบชอบที่จะไม่ใช่ชอบสิมัน เรียกว่าเป็นคนแบบเจ้าน้ำตาแล้วก็มักที่จะไปแอบร้องไห้อะไรคนเดียวนะคะ คำว่าคนเดียวเนี่ยเพราะว่า ภพ ราศีมีนเนี่ยนะซ้อนทับภพวินาศใช่ไหมคำว่าวินาศเนี่ยหมายถึงโดดเดี่ยวเดียวดายคนเดียวปลีกวิเวกนะคะชาวมีนหลายๆคนนะคะหรือว่าราศีมีนเนาะอาทิตย์หรือจันทร์อยู่ในมีนเนี่ยคุณก็จะเป็นคนที่แบบชอบอยู่คนเดียว คือไม่ค่อยชอบสุงสิงหรือว่ายุ่งวุ่นวายอะไรกับใครไม่ชอบอยู่กับใครอ่ะ จะชอบแบบอยู่คนเดียวมีมุมของตัวเองมี safe zone เป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้นก็ไม่แปลกที่คุณจะแบบ ร้องไห้อยู่ในมุมของคุณคนเดียวโดยที่ไม่ให้ใครเห็นไม่ให้มีใครรู้นะคะเพราะปกติคุณก็ชอบที่จะ อยู่คนเดียวอยู่แล้วอะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวมีนนะคะ คร่าวๆนะคะ ก็คือคุณเป็นคนใจดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะหลุดพ้นนะคะ เข้าใจในเรื่องของธรรมะศาสนา จิตวิญญาณนะคะ ได้มากกว่าราศีอื่นๆ เป็นสิ่งที่ดีมากๆ ทัศนคติดีบวกๆก็ดีมากๆ แต่ข้อเสียก็คือความใจดีเกินไป อาจจะทำให้ถูกหลอกหรือว่าตกเป็นเหยื่อหรือว่าการก็นั่นแหละทัศนคติดีจนแบบว่าโอเค ไม่มองเห็นเลยว่าคนนี้มาร้ายนะ <laughs> ก็จะคิดดีอย่างเดียวเลยนะคะ ก็อาจจะตกเป็นเหยื่อแล้วก็ทำตัวเองเดือดร้อนได้เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นพยายามตั้งสติให้มากๆ นี่คือข้อเสียต้องพยายามปรับปรุงนะคะ ต้องมองให้ขาดมองให้ออกนะคะ ใจดีให้ถูกคนดูแลตัวเองด้วยแล้วกัน เอาเป็นว่าขอบคุณมากนะคะ ใครที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จันวาด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ